และสำหรับคู่ 3 ในวันนี้ครับเป็นคู่มวยหญิงครับในพิกัดน้ำหนัก 55 กิโลกรัมครับซึ่งคู่นี้ฮะเคยเจอกันมาก่อนแล้วครับคราวที่แล้วเสมอไปครับวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับเรามาดูกัน Ladies and gentlemen, fight number 3 this evening is a female bout at 55 kilograms. Our first fighter is from the blue corner. She is 25 years of age, 165 centimeters tall, with a fight record of 33 fights, 24 wins, and 2 draws. Representing Brazil, please give it up for Marina Bernardes. และนักมวยจากมุมแดงครับอายุ 15 ปีจากสระบุรีประเทศไทยครับสูง 160 เซนติเมตรชกมาแล้ว 25 ไฟต์ชนะ 15 และเสมอ 1 ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องปลายเล็กไพน์แปซิฟิก from Thailand. และกรรมการของคู่นี้ครับคุณประภัยประเทศ
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่3ครับเป็นดอกไม้เสียบนวมครับคู่ที่3เป็นมวยหญิง55กิโลกรัมครับน้องปลายเล็ก พลายแปซิฟิกนะครับสาว16จากจังหวัดสระบุรีครับวันนี้สวมสีเสื้อใหม่ครับ มีรางวัลจากผู้หัวหน้าคณะครับปลายแปซิฟิกมอบให้อีก 20,000 บาทครับเป็นทุนการศึกษา ในฐานะที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ครับ160เซนติเมตร25ชนะ15ครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องมาเจอกับคู่ปรับเก่าซึ่งเสมอกันมาแบบสุดเดือดนะครับ ฝั่งมารีนาเบอร์นาเดสครับ สาวจากบราซิลครับ มารีนานี่ก็ อายุ 25 ปีแล้วนะครับ สูง 165 ชกมา 33 ชนะ 24 ไฟครับ เป็นสาวจากเซาเปาโลครับ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนมวยไทยที่เมืองไทยนี่ถึง 2 ปีแล้วนะครับ เธอบอกว่ายังไม่ได้กลับบ้านที่เซาเปาโลเลยครับ ไม่รู้ว่าทางบ้านจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนครับเพราะอยู่เมืองไทยมาตลอด 2 ปีครับ
ก็เชื่อว่า2 ปีที่มีความสุขครับสาวจากบราซิลรายนี้ ประกอบอาชีพไปด้วยชกมวยไปด้วยครับอยู่ประเทศไทยศิวิไลที่สุดแล้วครับ
ครับวันเสาร์หน้าครับ10 เมษายนครับกลับมาแล้วครับ หมัดเหล็กเมืองตรังครับดาราเอกเรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตครับคราวนี้มาพร้อมกับสินสมุทรสุดสาครมวยไทยยิมครับนี่ก็น้องชายของสุดสาครครับมวยร่างยักษ์หมัดหนักแล้วก็ฟ้าสีทองศิษย์ซ้ออึ่งครับนี่ก็มวยหญิงดีกรีแชมป์ประเทศไทยครับ โอ้โหแล้วก็ซุปเปอร์แชมป์ครับ เพชรทวีครับสกิติชัยครับโอ้โหเก๋าครับคนนี้คว้าแชมป์มาแล้วทั่วโลกครับแล้วก็ดาวรุ่งลูกครึ่งหน้ารอครับ
ครับ
แพทริกธีรพงษ์เคลเนอร์ครับ กลับคืนสังเวียนแล้วครับหลังจากโควิดระลอก2แล้วก็อีกคนนึงก็คือขวัญใจสอตะวันรุ่งครับ สาวศอกคมครับคนนี้ดีกรีแชมป์เหมือนกันครับ
ติดตามกันได้ครับเสาร์อาทิตย์หน้าเราก็ยังพบกันเหมือนเดิมครับเวลาดี 19 นาฬิกาครับกดหมายเลข 27 ดูช่อง 8 ครับฮาร์ดคอร์กับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์
จัดมาแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ต้องห่วงครับมีมาทั่วทุกมุมโลกครับ
ครับหน้าที่ของอาจารย์ประภัยประเทศครับบนเวที
ตอนนี้คะแนนไทยกับบราซิลนะครับเสมอกัน1-1ครับ
ครับสายมือครูก๊อฟนะครับจากโรงเรียนพระแม่ฟาติมาครับเป็นตัวแทนของหัวหน้าคณะสีเสื้อใหม่ครับพายแปซิฟิกขึ้นถอดมงคลให้น้องปายเล็ก วันนี้ชนะได้หัวหน้าคณะบอกว่าเอาเงินไปเป็นทุนการศึกษามอบให้อีก 20,000 ครับนี่เล็กสิงห์ป่าตองครับ
แน่น
ขึ้นถอดบริกรรมคาถาแทนคุณสมนึกพัฒบุรีครับแล้วก็แทนน้องเปรมครับคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วก็เสมอกันมา1 ครั้งครับ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนั้นนี่โอ้โหสู้กันถึงพริกถึงขิงจริงๆครับ
ครับ
แต่วันนี้ครับต้องมาดูครับว่าจะมีการแก้ทางกันมาอย่างไรบ้างครับพอเมื่อสักครู่ก็เห็นแล้วครับเพชรน้ำงามครับ วันนี้มาแบบไม่มีตำราครับต้องมาดูน้องปลายเล็กครับ ว่าวันนี้จะมาแนวไหนครับ
ครับเขาบอกว่าไฟนี้น้องปลายเล็กทุ่มเทอย่างเต็มที่ครับ เพื่อสีเสื้อใหม่ค้รับฝ่ายแปซิฟิก
โอ ทักทายแรงเลยครับน้องปลาย
ครับถูกคู่นะครับคู่นี้ แฟนๆช่อง8คนจะจำได้โอ้จิ้มซ้ายเลยครับ
โอ้ สวยครับ
หน้าตานะฮะไม่ใช่อาวุธ อ้าวครับอาวุธก็สวยเริ่มมาแล้วครับหน้าตานั้นสวยอยู่แล้วครับน้องปลายเล็ก
น่ารักครับ
แต่ว่าอย่าไปล้อเล่นซ้ายหนักเหลือเกินครับซ้ายหนักเหลือเกินอ้าว
นี่ครับ ห ลุดก็โดนน้องปลายลงโทษแล้วครับมารีน่า
รายงานจากห้องแพทย์มาแล้วครับเป็นไทยสิงห์ป่าตองเบาๆครับ6 เข็มครับ เจอศอกกลับเข้าไป
หลุดไปครับมารีน่า ให้น้องปลายชิงจังหวะออกหมัดก่อนได้ดีครับ
ครับแต่ว่ามารีน่าก็มีความมุ่งมั่นเลยครับดูครับ เป็นมวยหญิงที่ชกกันแล้วไม่ห่วงเจ็บไม่ห่วงสวยครับรายการนี้
ตีได้ไหม
แล้วนักมวยแต่ละคนนี่สวยๆทั้งนั้นครับ นี่จับแต่งชัยชุดสงกรานต์นี่ผมว่านางสาวไทยเพทีสงกรานต์ก็ยังสู้ไม่ได้ครับ
สวยแบบดุนะครับโอ้โหแลกกันคนละหมัดครับ โอ้แม่ถีบเสียหลัก
เขาบอกว่ามีวิชาอยู่กับตัวอย่าไปกลัวอะไรครับ มวยไทยก็ไปก้องโลกได้ครับ ไม่แน่ครับอนาคตอาจจะยกทีมไปบราซิลบ้างก็ได้ครับมีเย่ามีเยือนครับ แข่งซ้ายหมัดซ้ายครับทางด้านของน้องปลายเล็ก
ยังดักจังหวะได้ดีครับน้องปลายครับส่วนมารีน่านี่ก็เดินไปเรื่อยโอ้โหดักแข้งสวยครับ
อภิชยาเปียสันจันทึกนะครับ ชื่อของน้องปลาย จากค่ายมวยศรีสวัสดิ์ยิมครับเด็กจากมวกเหล็กสระบุรีชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยซ้ายล้วนๆอ้าวซ้ายธรรมชาติ
นี่ครับ หมายคู่ครับ
สระบุรีเลี้ยวซ้ายอ้าว ไปโคราชไปนู่นครับออกภาคอีสานครับ ขณะที่มารีน่าก็เดินเปิดเกมเลยนะครับไม่มีกลัวเหมือนกันอ้าว เคยเสมอกันมาแล้วด้วย
แลกกันคนละหมัดครับ ดูครับยังไงครับตีได้ไหมไม่ได้ครับ
นั่งบรรยายแล้วมีความภาคภูมิใจครับ มวยหญิงต่อยกันแบบนี้ครับดูครับ นี่ครับมีวิชาอยู่กับตัวครับ พาตัวเองไปท่องโลกได้ ชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วย ช่วยเหลือครอบครัวครับนี่คือรากฐานของคนไทยครับ
สวยครับมารีน่าก้าวแล้วแทงสวยโอ้โหโดนหมัดสวนของน้องปลายเข้าไปครับ
แล้วไม่หนีด้วยครับน้องปลายดูครับ
โอ้ มาดีคนละแบบครับคนหนึ่งเดินใส่ครับอีกคนหนึ่งดักจังหวะครับ
ทราบว่าหัวหน้าคณะคนใหม่ของน้องปลายนี่ชอบมวยมากนะครับ สนับสนุนเลยครับ ครับยินดีด้วยครับ ได้หัวหน้าคณะดีๆ
วันนี้ออก
ส่งเสริมเด็กๆครับครับผ่านยกแรกครับพักสักครู่ครับสุดมันครับแบบนี้
ผ่านยกแรกไปแล้วครับ แบบเดือดเดือดครับระหว่างสองสาวครับสาวน้อยจากสระบุรีครับน้องปลายเล็กกับมารีนาเบอร์นาเดสสาวจากเซาเปาโลครับ ภาพช้าครับ จังหวะคนละแบบครับนี่ครับ น้องปลายดักจังหวะส่วนมารีน่านี่เดินครับเตะซ้ายและจิ้มซ้ายครับดูครับ โดนหมัดซ้ายของมารีน่าเข้าไปเหมือนกันครับน้องปลาย และนี่ครับสวนด้วยซ้ายครับน้องปลาย หลุดครับจังหวะนี้โดนลงโทษเลยครับมารีน่าโอ้โหวันนี้น้องปลายดักจังหวะ2ได้ดีครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่ออกได้เนียนตาจริงๆครับ ครับ ต้องมาดูกันต่อครับในยกที่2นี่เกมจะเป็นยังไงครับผ่านยกแรกนี่ก็โอ้โห
ติดตามนะครับวันนี้เป็นการยกทีมครับเป็นครั้งที่3นะครับ ในการถ่ายทอดทางช่อง8ครั้งแรกกัมพูชาครั้งที่2อิหร่านครั้งนี้บราซิลครับ นี่เป็นคู่ที่3ครับ คู่4สาวสิงห์
นี่โอ้ยโดนหมัดของน้องปลายไปหน้าสะบัดเลยครับมารีน่า โอ้ยแข้งกับหมัดครับ แข้งมันยาวกว่าหมัดนะครับ โอ้โหดักดีครับ
ออกละเอียดเลยครับวันนี้น้องปลาย
มาเน้นๆเลยครับดูครับ
ครับพยายามจะสู้ในครับทางด้านของมารีน่า
ตีได้ไหม โอ้แลกกันคนละเข่า
จะกินน้องปลายได้หรือเปล่าครับแม่ดูล็อกของน้องปลายครับ
ตีไม่เจ็บครับกรรมการก็ต้องแยกออกมาครับ โอ้ยดักแข้งซ้ายสวยครับอีกแล้วครับ อ่ะมารีน่าจะตีได้ไหมครับ ตีคนละทีครับ แลกกัน ตีคืนครับน้องปาย โอ้โห
โอ้แต่ว่าหน้าผากน้องปลายครับ
มีปูดปูดออกมาให้เห็นแล้วครับ
โอ้โหบวมเป็นป้องเหน่งลูกมะนาวครับ ครับหน้าแรงด้วยครับมะนาวเริ่มแพงแล้วครับ
โอ้ย
มาปรากฏอยู่หน้าผากน้องปลาย
ไม่แน่ใจว่าเป็นศอกหรือเปล่าครับ
เจออะไรเข้าไปครับหน้า
ตี
ครับวงในครับวงในครับ
โอ้โห
แม่กี่ครั้งก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับ
คู่นี้ทันกันจริงๆครับ โอ้ยดักหมัดซ้ายได้อีกแล้วครับน้องปลายแข้งซ้ายครับ
ต้องเล่นฉาบฉวยตีหัวเข้าบ้านครับน้องปลาย
โอ้โอ้ย
นี่ครับอาศัยความเร็วความสดครับ
โอ้มารีน่านี่แกตื้อจริงๆครับ
เหนียวจริงๆครับมารีน่าแต่ว่าความไวของน้องปลายนะครับจะเป็นตัวช่วยได้ดีครับ เตะซ้ายฉกซ้ายไปเรื่อยๆแล้วต้องวนออกด้านขวานะครับอย่าไปวนด้านซ้ายตัวเองครับเข้าแข้งคู่ต่อคู่ครับ
แม่ โอ้ย วงในก็ยัง สูสีใกล้เคียงครับ แข้งกับหมัด
สมเป็นคู่ล้างตาจริงๆครับสมกับเป็นคู่ล้างตาดูครับ
โอ้ โอ้โห โอ้
โอ้โห ไม่ดูไม่ได้ครับมวยหญิงแบบนี้ครับ
ไม่ ออกอาวุธกันไม่มีอยู่จริงๆครับ
โอ้โหดูครับ สาวๆหน้าจอช่อง8เห็นแล้วคันไม้คันมือหรือเปล่าครับ นี่เป็นกีฬาครับไม่ได้โกรธกันนะครับ จบแล้วเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันกีฬาล้วนๆอ้าว
เอา ยังไงครับวงในตีครับมารีน่าน้องปายก็ตีคืนครับ โอ้โห แม่ภาคแรกว่าสนุกเลยนะครับภาคนี้นี่
โอ้โห เจอภาคนี้เข้มข้นกว่าเดิมครับดูครับโดยเฉพาะซ้ายน้องปลายจิ้มซ้ายเมาครับมารีน่า
โอ้ ย โอ้ย มีอาการขาปัดครับ
แม่นพอสมควรครับวันนี้น้องปลายแต่ว่าต้องดูเรี่ยวแรงครับมารีน่านี่ตื้อระเบิดเถิดเทิงอยู่แล้วครับดูครับ
เดินได้ทั้ง3ยกอยู่แล้วครับมารีน่าโอ้ย
ครับ นอกกับในครับ นอกกับในครับแบบนี้
แม่ มีหันมองพี่เลี้ยงด้วยครับมารีน่า จะเอายังไงดีครับ เดินต่อครับพี่เลี้ยงบอกให้เดินครับ
หลุดแล้วครับมารีน่าแม่
หลุดครับโอ้ ย
เริ่มจะจั่วลมแล้วครับ โอ้โห ยังไงก็อร่อยครับคู่นี้
โอ้ผ่าน2ยกแบบระทึกใจครับ โอ้โหผ่านไป2ยกแบบโอ้โหสุดระทึกครับภาคแรกว่าสูสีแล้วครับภาคนี้ยิ่งซัดกันเดือดกว่าเดิมอีกครับ และน้องปลายเล็กนี่ก็จะมีรอยตำหนิเล็กน้อยที่บริเวณหน้าผากครับนี่ครับ ดูภาพช้าครับจังหวะดักหมัดซ้ายของน้องปลายครับ มารีน่าก็พยายามสู้วงในครับเข่าครับแต่น้องปลายก็ไม่ยอมครับและดูนี่ครับ แข้งซ้ายครับโอ้โห แล้วดูอีกทีครับ หมัดซ้ายวันนี้เธอต่อยละเอียดจริงๆครับน้องปลาย ดูครับ
จิ้มซ้ายดอกนี้แม่นมากครับ
ถึงกับขาปัดเลยนะครับมารีน่า
เป๋แล้วครับมารีน่าเจอซ้ายจิ้มเข้าไป
ครับ
แต่ว่าถ้าทรหดความมั่นคงนี่มารีน่านี่เปิดเกมตลอดนะครับ
ไม่
ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปนะครับพูดง่ายๆ แข้งซ้ายหมัดซ้ายของน้องปลายพลายแปซิฟิกครับ
ต้องดูแล้วครับว่าจะลงเอยแบบไหนครับคนหนึ่งนี่ดักจังหวะอีกคนหนึ่งนี่เดินเข้าใส่ครับ โอ้โห ยังเหมือนเดิมครับเกมครับมารีน่า ปลายก็ยังดักได้ดีครับโอ้ย ดักสวยครับหมัดซ้ายครับ
ซ้ายค่อนข้างแม่นแล้วก็ต่อยเป็นเส้นตรงนะครับ
โอ้
หมัดซ้ายของน้องปลาย
วันนี้ดูดีครับน้องปลาย โอ้โหมารีน่านี่ผิดจังหวะไปหมดแล้วครับ ต้องตั้งสติครับ ยังมีเวลาครับ
เพื่อนๆก็มาเชียร์เยอะครับน้องปลายเล็ก
ดูครับมารีน่าเอาไงครับ พยายามจะเควียงหมัดซ้ายครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายของน้องปลายเข้าไปอีกครับ
แข้งซ้ายนี่เป็นตัวช่วยได้ดีครับน้องปลายหมัดนี่หยุดมาดีน่าไม่อยู่ครับ แต่ว่าซ้ายเตะเข้าไปเข้าลำตัวเข้าชายโครงนี่จุกเสียดนะครับ
แล้วเธอเอียงขวาเข้ารับแข้งซ้ายของน้องปลายพอดีด้วยนะครับมารีน่า
นี่ครับ ไปเดินตัดขวาตัวเองก็เข้าร่องแข้งแหละครับนี่ครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเวทีบนตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้โห กรรมการบอกให้
เตือนทั้งคู่เตือนทั้งคู่ครับ
ออกอาวุธกันหน่อยครับ แม่ยังออกไม่พอใจอีกเหรอคะโอ้โหขนาดนี้
โอ้โห นี่ครับ
หนูต่อยกันขนาดนี้อาจารย์ยังไม่พอใจเหรอคะ
นี่คือเอกลักษณ์ของช่อง 8ครับ
โอ้โห
กรรมการก็จะนับในใจนะครับ
นี่ครับโอ้ย
นับอยู่ในใจครับครับ
หนักกว่าเดิมครับ แผ่วไปนะครับยกนี้มารีน่าครับ ดูครับโอ้ยเดินมาเข้าร่องแข้งน้องปลายอีกแล้วครับ เอายังไงครับมารีน่าครับ ท้อไม่ได้นะครับบนสังเวียน
ก็ใส่
โอ้หลุด
เต็มกราฟทั้งคู่แล้วล่ะครับ แม่ชีวิตนักมวยนี่ใครไม่เคยต่อยไม่รู้แล้วครับ ว่าโดนจังหวะเจ็บนี่มันเป็นอย่างไรครับ แล้วมารายการนี้นี่อาวุธล้วนๆครับ ไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยนะครับสู้ครับซ้ายแต่ละเม็ดแม่
แม่ยั่วจริงๆครับเปิดหน้าอกขวาให้เตะซ้ายเลยครับมารีน่าครับ โอ้โหหน้าตาเหยเกครับ
ชักจะหายใจยาวครับมารีน่า
โอ้โดนจิ้มหมัดเข้าไปครับน้องปลาย
นี่ครับความไวของน้องปลายครับวันนี้ถือว่าไวแล้วก็แม่นนะครับ โดยจังหวะฉกจังหวะกระแทก
เอ้าโดนเหมือนกันครับ ได้ไงครับโอ้แข้งขวา แม่ ดูครับมารีน่าเอาไงครับ พยายามจะขยับโดนซ้ายของน้องปลายเข้าไปอีกครับ
โอ้โห้
โอ ย
กองเชียร์น้องปลายเล็กบอกซ้ายยาวซ้ายยาวซ้ายยาวตะโกนมาด้านหลังเนี่ยครับ
ซ้ายไป
มาตามใบสั่งเลยครับ
อ่ะครับเอาไงต่อยังไงต่อครับ สายยาวไหม สายยาว
โอ้โห มาตามใบสั่งครับ มาตามเสียงเชียร์เลยครับ
ซ้ายโอ้โหซ้ายผ่านตลอดครับน้องปลาย
ต้องชมมารีน่าด้วยครับสู้จริงๆครับ
โอ้โห
นี่ครับ
สวยงามครับ
โอ้โหต้องบอกว่าหมดจริงๆครับมารีน่าโดนแข้งซ้ายเยอะครับ
โอ้
น้องปายก็มีรอยตำหนิครับบนหน้าผากครับ
ดูภาพช้าครับ
กลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่สระบุรีครับ
จิ้มซ้ายครับแล้วก็แข้งซ้ายแล้วก็จิ้มซ้ายตามครับน้องปลาย ดูชัดๆนี่โอ้โหซ้ายผ่านตลอดครับ มารีน่าเตะหลุดโดนครับ ไม้คู่ครับแข้งซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับ วันนี้ ออกอาวุธเนียนตาจริงๆครับ
ค่อนข้างจะแม่นครับน้องปายอย่างว่าครับฟิตซ้อมดีครับ อยู่ในช่วงปิดเทอมปิดภาคเรียนแล้วด้วยครับนี่ครับแต่ว่ากระโดนฮุกซ้ายเหมือนกันครับ มารีน่านั้นไปเดินตัดขวาตัวเองครับเลยเดินเข้าแข้งของน้องปลายผมแมทธิวดินครับเชิญครับ
และคู่ 3 จบลงเรียบร้อยแล้วครับผมเรามาดูว่าผู้ชนะของคู่นี้จะเป็นใคร Ladies and gentlemen, in fight number 3 this evening, we have a winner. Please give it up for the red corner, Thailand takes the win here, fight number 3. Thank you to Marina Bernardes จากประเทศบราซิลครับ และน้องปลายเล็กครับไพแปซิฟิกครับ รับชัยชนะในคู่นี้ไปครับ และทำให้ทีมไทยครับขึ้นนำ2คะแนนต่อ 1 แล้วนะครับผม หลังจากเบรกนี้นะฮะเรายังมีอีก 4 คู่คุณภาพนะฮะให้ทุกท่านลุ้นกันว่าทีมไหนจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศนี้กลับบ้านไปนะครับ ต่อไปครับเป็นคู่ 4 ของเราครับ ซึ่งเป็นคู่มวยหญิงอีกหนึ่งคู่ครับ มาแล้วนะฮะสำหรับสาวสิงห์สอโสภิตครับ ซุปตาหญิงเบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับ มาจัดความโหดบนเวทีนี้ฮะกับบาบราอาเกียจากประเทศบราซิลครับ มันแน่นอนครับสำหรับช่วงนี้ครับ เราจะพักชมข่าวในพระราชสำนักประมาณ 15 นาทีครับ และเจอกันที่ช่อง 8 Muay Thai Super Champ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์